สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับทางช่อง Phong DIY เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมา แนะนำและสาธิตวิธีการใช้งานนะครับของเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้เป็นตัวถือเป็นตัวท็อปสุดของ Kento ในรุ่น Kento ที่ผมทำมานะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบ นะฮะมี volume นะฮะไว้ปรับการใช้งานทั้งหมด 4 ตัว นะฮะคนเห็นอาจจะงงให้ volume มี VR มีไว้ทำไมเยอะแยะนะฮะ VR เดิมของเครื่องนี่ก็คือตัวนี้เป็นตัวปรับ limit กระแสนะฮะหรือว่าปรับจำกัดกระแส นะฮะ protect กระแสป้องกันกระแสเกินนะครับ ตัวแรกนี้เลยครับ ด้านขวา current นะฮะตัวนี้ก็คือเป็นปรับแอมป์ หรือปรับกระแสเวลาที่เราชาร์จนะครับ นะฮะส่วน 2 ตัวนี้ก็คือควบคุมระบบ pulse charge นะครับ ระบบ pulse charge ก็คือ แอมป์กระตุก หรือที่เรียกว่าพันกระแทกนั่นเองนะครับ เปิดระบบพันกระแทกเสร็จตัวนี้ก็จะเป็นระบบพันยก นะฮะ มีให้ครบหมดเลยนะครับ สวิตช์ นะฮะ จ่ายไฟออกหน้าตู้ ตัดจ่ายนะฮะหลายคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยจะมีสวิตช์ตัวนี้ทำไมเมื่อมีเบรกเกอร์ตัวนี้อยู่เบรกเกอร์ตัวนี้ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นสวิตช์นะฮะทำหน้าที่ตัดไฟ ทำหน้าที่ตัดไฟเมื่อเจอเซลล์ช็อตเจอแบตช็อตเจอแอมป์ peak ต่างๆนะครับ หรือเกิดการอุบัติเหตุอะไรต่างๆเบรกเกอร์ตัวนี้มันก็จะตัดลงนะครับ นะฮะแล้วก็มีฟิวส์อีกกันฮะฟิวส์ขนานกันอยู่ 2 ตัว ฟิวส์ตัวนี้เนี่ย บางคนก็อาจจะเอาไปเป็นกำหนด limit ในการจ่ายกระแสก็ได้นะครับ สมมุติว่าอยากให้จ่ายแค่ 40 แอมป์ก็ดึงฟิวส์ออกไปตัวหนึ่งให้เหลือตัวเดียว นะฮะถ้าเกิน 40 แอมป์มันก็ตัดมันก็ขาดฟิวส์ก็ขาด นะครับเบรกเกอร์ตัวนี้ก็ 40 แอมป์นะครับ นะฮะ ตัวนี้ผมใส่ไว้ 2 ตัว นะขนานกันนะครับ เพราะว่าเวลาร้อนมากๆ มันก็ขาดได้ก็เลยใส่ขนานกันไว้ 2 ตัวนะฮะหรือ คุณลูกค้าที่ซื้อเครื่องตัวนี้ไปนะฮะจะเอาไปเปลี่ยนเหลือ 30 แอมป์2ตัว 25 แอมป์2ตัวก็ได้นะครับผมเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ นะฮะระบบฟิวส์เนี่ยเอาไปประยุกต์ได้ใช้ได้เยอะนะครับ เป็นเอาไปประยุกต์ป้องกันกระแสเกินนะครับนะฮะ คีบผิดขั้วนะฮะมันก็ช็อตขาดนะครับ ปากคีบชนกันมันก็ช็อตขาดนะครับ อันนี้ก็ตัดนะครับ นะฮะอุปกรณ์ทุกอย่างที่ใส่มาเนี่ยใช้ประโยชน์ได้จริงทุกชิ้นนะฮะทุกอย่างนะครับ นะฮะ ทีนี้เรามาเริ่มดูกันเลยนะฮะระบบการทำงานก่อนเปิดเครื่องนะเช็คทุกอย่างนะครับ อยู่จุดต่ำสุดหรือว่าปิดไว้หมดนะครับ รวมถึงสวิตช์ตัวนี้ นะฮะสวิตช์ตัวนี้ด้านบนสุดจะเป็น on นะฮะตรงกลางจะเป็น off ตรงกลางกับด้านล่างจะเป็น off นะฮะมันเป็นสวิตช์3จังหวะ นะครับ ผมจะ off ไว้นะครับ เปิดเครื่องขึ้นมาครับ นะฮะอันนี้ผมคีบแบตไว้แล้วนะ ผมคีบแบตไว้แล้วนะครับ แรงดันแบตเตอรี่ตอนนี้มีอยู่ที่ 12.6 โวลต์ถ้าเกิดว่าเราคีบขั้วผิดนะครับ สวิตช์ตัวนี้ off อยู่นะครับต้อง off อยู่นะครับทำงานตามเงื่อนไขสวิตช์ตัวนี้ off อยู่แล้วเราไปคีบขั้วผิด นะครับ มันจะมีเสียงเตือนขึ้นมาเราก็เปลี่ยนปากคีบคีบให้ถูกขั้วนะครับ นะฮะคีบให้ถูกขั้วนะครับไม่ต้องไปยกสวิตช์ขึ้นนะครับ ถ้ายกสวิตช์ขึ้นก็คือมันโอกาสก็จะมีโอกาสทำให้เครื่องเสียหายได้เหมือนกันถ้าระบบฟิวส์กับเบรกเกอร์ตัดไม่ทันนะครับ นะฮะ12.6 นะฮะทีนี้เราจะเริ่มทำการชาร์จทำยังไงนะฮะเปิดสวิตช์ตัวนี้ขึ้นครับโยกขึ้นปุ๊บ แล้วเราก็มาปรับแอมป์ครับ ปรับกระแส นะฮะผมจะ เอาไว้ที่ 10 แอมป์ นะ นี่การ test เครื่องนะครับก็จะตั้งไว้ที่ 10 แอมป์ มันจะได้ดูง่ายๆครับ นะฮะอันนี้จะทำให้ลูกค้าดูได้ง่ายนะครับ อันนี้ 10.4 แอมป์ ลดลงมา10 แอมป์นะครับ 10 แอมป์แคมมิเตอร์จับได้เท่าไหร่ นะครับ 10.1 10.1 นะครับ นะฮะมีแกว่งบ้างนิดหน่อย 10.1 10.2 นะฮะ10 จุดลงมา 10 ละ แอมป์ร่วงนิดหนึ่ง นะฮะ 9.9 ถึง 10 เนี่ยฮะก็จะอยู่ประมาณนี้นะฮะเห็นไหมฮะ10นะฮะ10นะฮะ 10.1 นะฮะ <coughs> ก็ความเพี้ยนน้อยมากนะครับสำหรับ นะฮะอันนี้ก็10ครับ เห็นไหมฮะอยู่ที่10นะตัวนี้สามารถตั้งได้นะครับเอาตัวนี้มาปรับจูนให้มันตรงกันได้นะครับ นะใช้ไขควงบิดตัวนี้นะครับ ปรับง่ายครับ นะฮะ แล้วทีนี้เรามาดูฟังก์ชันอื่น นะครับฟังก์ชันอื่นก็มี นะฮะ limit กระแสตัวนี้เราไม่ต้องไปตั้งอะไรนะครับเพราะว่าตัวนี้มันจะตัดให้เราเมื่อ นะผมเร่งไปเลยอ่ะผมเร่งไปปื๊ดปื๊ดปื๊ด35มันตัดเลย16เลยเห็นไหม มันตัดแล้วนะครับอันนี้ก็คือมันจำกัดมัน protect กระแสไม่ให้กระแสเราเกิน นะครับป้องกันเครื่องเสียหายนะครับ เดี๋ยวผมเร่งขึ้นไปใหม่ นะฮะ ผมจะประมาณนี้ นะทีนี้เรามาดู2ปุ่มนี้กันปุ่มนี้เรารู้แล้วปุ่มนี้เรารู้แล้วเหลือ2ปุ่มนี้นะครับ2ปุ่มนี้นะฮะก็คือปุ่มนี้คือระบบพันกระแทกนะฮะเห็นขีดนี้นะครับ ตอนนี้อยู่ล่างสุดนะครับเราบิดขึ้นไปฮะเปิดแก๊ก แล้วเราตั้งไปที่12นาฬิกานะฮะ เรามาดูเข็มครับเราจะเห็นเข็มครับอันนี้คือแอมกระตุกหรือว่าพันกระแทกนะครับก็คืออันเดียวกัน นะฮะนี่กระตุกละ นะครับ นะฮะ แล้วทีนี้ปุ่มอีกปุ่มหนึ่งครับอีกปุ่มหนึ่ง อีกปุ่มหนึ่งปุ่มนี้คือระบบพันยกพันยกทำงานยังไงนะครับ เรามาดูกันครับตอนนี้มันกระแทกอยู่ระหว่าง0กับ10นะฮะดูที่แอมเลยนะครับ0กับ10พันยกคือการทำให้เข็มล่วงไม่ลงไม่ถึง0นะครับ ผมก็จะเร่งขึ้นมา ค่อยๆหมุนเร่งขึ้นมา ทุกคนเห็นนะครับเพื่อนๆเห็นนะ เหลือ4ละ ผมเร่งขึ้นมาอีกนิดนึง ผมจะให้ตกอยู่ระหว่าง5แอมป์10แอมป์ เห็นไหมฮะระบบวัดแอมป์นะ5แอมป์10แอมป์ นะอันนี้ก็เหมือนกันครับ วัดแอมป์ตัวนี้ก็เหมือนกัน นะ5แอมป์10แอมป์นะฮะ เป็นการเลี้ยงกระแสขณะที่ใช้ระบบพันกระแทกครับ มันก็จะเลี้ยงกระแสด้วยมันก็จะไม่ตัดโดยสิ้นเชิงนะครับ มันจะไม่ตัดจนเหลือศูนย์คือไม่มีกระแสเข้าแบตมันก็จะยังเลี้ยงกระแสเข้าแบต5แอมป์แล้วก็กระแทกไปที่10แอมป์เลี้ยง5แอมป์แล้วก็กระแทกไปที่10แอมป์แบบนี้ต่อเนื่องครับ นะฮะจะช่วยในเรื่องของการช่วยให้การสลายซัลเฟตได้เร็วขึ้นนะครับได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ ความร้อนของแบตเตอรี่ก็จะน้อยลงครับ นะฮะแบตเตอรี่ก็จะไม่ค่อยร้อนร้อนช้าหรือไม่ร้อนเลยก็มีครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งาน ง่ายๆนะครับก็คือไม่มีอะไรมากฮะ limit กระแสพันกระแทกพันยกปรับแอมป์ สวิตช์เบรกเกอร์ตัวนี้ ตั้งไว้อย่างนี้เลยครับไม่ต้องไปใช้มันนะฮะ เราจะได้ใช้มันก็ต่อเมื่อมันดีดลงนะครับ มันดีดลงเองอัตโนมัตินะครับ ทีนี้พอเรา จะเลิกทำ เราก็ปิดพวกนี้ลงครับปิดพวกนี้ลงให้หมดครับ ปิดพวกนี้ลงให้หมดครับแล้วก็ลด สวิตช์ลงครับ จบการใช้งานครับ นะฮะอันนี้คือการใช้งานง่ายๆนะครับ นะตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่มีฟังก์ชันการใช้งานสมบูรณ์แบบที่สุดตอนนี้แล้วก็มีระบบป้องกันที่ดีที่สุดอยู่ตอนนี้นะครับ นะฮะ ราคาของตัวนี้นะครับผมก็จำหน่ายอยู่ที่ราคา 4,990 บาทนะครับ เป็นเบเกอร์ 2P นะครับ เป็นเบเกอร์ 2P ถ้าเป็นเบเกอร์ 1P ผม 4,900 ถ้วนนะครับราคาเบเกอร์มันต่างกันนิดนึงเราก็ คิดราคาต่างกันนิดนึงนะครับตัวนี้จะทำยากกว่าเพราะว่าพื้นที่มันจำกัดมากเลยครับ การเจาะการอะไรค่อนข้างจะจำกัดครับ ครับ ก็ ลอง ศึกษาข้อมูลกันดูนะครับติดตามรับชมดูนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับนะฮะก่อนจากกันไปก็ฝาก กดติดตามกด Subscribe นะฮะกดไลค์กดแชร์นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับขอบคุณครับ